มีเส้นผมหงอกก็รู้สึกทำให้เราไม่ค่อยมั่นใจนะครับ ถ้าใช้ได้ดีจริงก็จะเป็นลูกค้าประจำเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าราคาหลักร้อยเท่านั้น ครับผมชื่อชาติครับผมมีเส้นผมหงอกก็รู้สึกทำให้เราไม่ค่อยมั่นใจนะครับ เคยนึกจะไปที่ร้านเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ที่ร้านก็คิวค่อนข้างจะเยอะ มีทั้งกลิ่นทั้งคนเยอะแยะ แล้วก็ต้องใช้เวลานาน ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาไปร้านทำผมเท่าไหร่ เออถ้ามีของดีๆอย่างนี้ก็น่าลองครับผม มาลองดูนะครับว่าถ้าใช้ได้ดีจริงก็จะเป็นลูกค้าประจำเลยนะครับ ผมว่าโอเคนะครับ ให้กลิ่นหอมอ่อนๆ ไม่ฉุนนะครับ เพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาที ก็เส้นผมกลับมาดกดำได้เหมือนเดิม ไม่น่าเชื่อว่าราคาหลักร้อยเท่านั้น นี่เลย ดูดีแคร์ Hair Color Shampoo